สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำอีกชิ้นส่วนหนึ่งที่จะไปทำพวงไหว้บรรพบุรุษนะคะ อันนี้ก็ใช้อวงเซจีพอดี ตอนนี้มีสีชมพูก็เอาสีชมพูมาใช้นะคะ ใช้สองแผ่นต่อกัน ทากาวตรงริมเนี่ยค่ะ นิดๆหนึ่งแล้วซ้อนกันประมาณนิ้วหนึ่งค่ะ อันแรกทำให้เสมอนะคะ เอาไม้บรรทัดมาวัดให้ตรง และอันต่อไปเราก็จะซ้อนทับไปเรื่อยๆนะคะ จะได้มีขนาดเท่ากัน พอดีกันนะคะ ทากาว เราจะใช้เป็นตัวประดับด้านบน ก็เลยจะทำให้เป็นดอกนิดหนึ่ง เอาทำแบบง่ายๆนะคะ จริงๆเคยทำไปแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเผื่อบางคนอยากหาไม่เจอคลิปเก่านานแล้ว แล้วก็รูปแบบก็ต่างกันนิดหน่อยนะคะ อันนี้ก็คือปรับให้มันง่ายๆใช้ได้ แล้วก็กระดาษก็เปลี่ยนไปด้วย เพราะว่าเมื่อก่อนกระดาษจะหนามาก ตอนนี้กระดาษค่อนข้างบาง อันนี้ก็รอพับให้พักให้เขาแห้งสักนิดหนึ่งก็ดีนะคะกาว เวลาพับถ้ายังไม่แห้งอย่าอย่าลูดแรง พับง่ายๆแค่นี้เลยค่ะ พับครึ่ง ใช้ทั้งหมดแปดแผ่นนะคะ ใช้ทั้งหมดแปดแผ่น สิบหกแผ่นแปดคู่ค่ะ อันนี้ทำไว้แล้ว เพราะเราต้องใช้แผ่นที่เขาแห้งจริงๆ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะหลุด นี่นะคะ ใช้แปดแผ่นแล้วก็มัดตรงกลางค่ะ ใช้เชือกนะคะ เพราะว่ากระดาษนิ่ม ใช้ยางไม่ได้ ต้องใช้เชือก ใช้เชือกมัด เอาด้านสันขึ้นข้างบนนะคะ เวลาจะใช้เพราะฉะนั้นเราจะพับปมเชือกอยู่ด้านล่าง มัดแค่พออยู่ก็ได้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้แม็กช่วยนิดนึง เพราะไม่งั้นเขาจะเลื่อน แล้วก็กันเขาหลุดด้วย กันเชือกขาดด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เราต้องการให้เขาแข็งแรง ให้ ให้เขาเป็น เป็นแนวตั้ง เวลาเราใช้แนวตั้งก็เลยต้องแข็งแรงนิดหนึ่ง ก็ใช้ปลายด้านล่างนะคะ พับขึ้นมา อย่างนี้เลยค่ะ พับ ทุกแผ่นเลยนะคะ อีกด้านก็พับ เหมือนกันนะคะ พับไปในทางเดียวกัน นะคะ พับให้หมดเลย ไปในทางเดียวกัน พอเราพับครบหมดแล้วก็ เอาปลายของอีกด้านหนึ่งนะคะ อันแผ่นแรก มาคลิปกับแผ่นข้างหน้า นี่ค่ะ ไอ้ที่พับขึ้นมาเมื่อกี้นะคะ แล้วก็จับให้เสมอกัน ให้ปลายแหลมเสมอกัน แล้วก็คลิปด้านหน้า อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เขาก็จะไปติดกับอีก อีกแผ่นหนึ่ง แล้วก็ จับแผ่นที่เรางอขึ้นมานะคะ แล้วก็มาติดกับไอ้แผ่นที่อยู่ด้านหน้า ทำเหมือนกันทั้งสองด้านนะคะ แล้วก็เอาด้านข้างมาต่อกันให้ครบจนเป็นวงกลมนะคะ นี่ค่ะ เนี่ย เสร็จแล้วกลับไปทำอีกข้างหนึ่งก่อน ทำเหมือนกันนะคะ เอาส่วนที่งอของแผ่นหนึ่งมาติดกับอีกแผ่นหนึ่งข้างหน้า แล้วก็เอามา โค้งให้เจอกัน เพื่อติดให้เป็นวงกลมนะคะ เสร็จแล้วเรามาจับตรงกลางค่ะ ที่ไม่ได้ดัดตั้งแต่แรกเนี่ย เพราะว่า ถ้าเราดัดตั้งแต่แรก มันจะกระจาย แล้วเวลาเราจับคู่มันจะ มันจะเสมอยากตรงปลายให้จับปลายมาชนกัน มาให้เขาแม็กเสร็จแล้วก็มาบีบก็ได้ค่ะ ก็เส้นกลางที่เราแม็กอยู่ก็จะเป็นทรงนี้ค่ะ ซึ่งอันนี้เราก็เคยทำฐานที่เป็นแบงค์แล้วนะคะ ได้รูปแบบนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ